ความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร นี่คือ Pick a card ค่ะ อาจารย์หญิงนะคะนำไพ่ทั้ง 4 ชุดลิงก์กับพลังหินที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ เพื่อให้การสื่อสารระหว่างไพ่ระหว่างอาจารย์ส่งผ่านไปถึงคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไพ่ทุกชุดเนี่ยนะคะ ขอบอกเลยว่าผ่านพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว ดังนั้นมันมีความแม่นยำมากเลยทีเดียว ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็เลือกไพ่แต่ละกองค่ะ เราจะเริ่มกันที่ไพ่กองนี้นะคะ ไพ่กองแรกนี้ใครเลือกไพ่ชุดนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะ นิ่งๆสงบๆแล้วเรามาฟังคำทำนายกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นหมายเลข1ตั้ง2ใบนะคะ ดังนั้นขอบอกเลยว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเลยไพ่บอกว่าให้รักตัวเองเยอะๆ รักตัวเองในบริบทที่ทำให้ตัวเองมีความสุข รักตัวเองในบริบทที่ทำให้ตัวเองมีความเจริญก้าวหน้า ไพ่แนะนำให้คุณเรียนต่อ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อแสดงความรักตัวเอง ความสัมพันธ์ถ้ามีแฟนอยู่นะคะ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรต่างไปจากเดิม ในช่วงนี้ก็คือถ้าเป็นเหมือนลิ้นกับฟันก็เหมือนเดิม ถ้ายังรักกันดีอยู่ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรร้ายแรงไปกว่านี้ ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันมากมายไปกว่านี้ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์กับผู้คนในครอบครัว มีความวุ่นวายหน่อยที่จะต้องระมัดระวังนี่คือความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างและก็คนในครอบครัวนะคะ บางทีอันเนี้ยไพ่เตือนว่าบางทีคุณก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวเท่าไหร่ หลงลืมไปหรือเปล่า ว่าเรายังมีผู้คนที่รักใคร่หวังดีกับเราอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำหินชนิดนี้เนี่ยนะคะ Blue Lace Agate เป็นเรื่องของการเจรจาพูดจากันดีๆเยอะๆแล้วชีวิตจะดีค่ะ และสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นี้นะคะ ขอให้คุณตั้งจิตดีๆค่ะ นี่คือคำตอบของคุณ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าเรามีแฟนเราก็คงอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแฟนจะเป็นอย่างไร ถ้าเรามีผู้คนรอบข้างเราก็คงอยากจะรู้นะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณเป็นเรื่องสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจนะคะ ไม่มีอะไรให้เครียด แต่มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะหนักแน่นมั่นคงนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คุณจะชักชวนกันไปทำอะไรบางอย่าง เป็นกิจกรรมที่มันจะเพิ่มพูนความรักใคร่สนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น อาจจะได้เดินทางพร้อมกัน ไปท่องเที่ยวอะไรเหล่านี้นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นแค่แฟนกัน ความสัมพันธ์ก็คืออย่าผูกมัดอะไรต่อกัน อีกฝ่ายก็ไม่ต้องการการผูกมัด คุณเองก็จะอึดอัดกับการผูกมัดเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ตรงกลาง ครึ่งครึ่งกลางกลางไม่ชัดเจน ไม่แน่ชัดนะคะ แล้วก็ยังไม่จำเป็นจะต้องให้มันแน่ชัดขนาดนั้นด้วย แต่ถ้าคุณถามว่าคนที่คบอยู่เนี่ย มันจะมีความสัมพันธ์ที่มันจะลึกซึ้งไปกว่านี้ไหม ก็ต้องบอกว่าไม่ มันยังอยู่ตรงกลาง 50-50 อยู่นะคะ สิ่งที่ไพ่เตือนอีกอย่างก็คือ ระวังการเหยียบเรือสองแคม ระวังการที่ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นเรื่องของคนมากกว่าหนึ่งคนนะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าไม่ใช่มีแต่เรากับเขา เขาอาจจะมีเราและมีคนอื่น หรือเราเองก็มีคนอื่น แล้วก็มีเขาอะไรเหล่านี้เป็นต้น ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณยังไม่ชัดเจน ยังไม่แน่ชัด และมันก็ยังไม่มั่นคงด้วยค่ะ ไพ่ชุดนี้ลิงก์กับหินที่ชื่อว่า rose quartz ดังนั้นหาหิน rose quartz ค่ะ หินแห่งความรักความเมตตาการให้อภัยมาสวมใส่ แล้วความรักจะดี ความสัมพันธ์จะดีขึ้นค่ะ ต่อมาคือไพ่ชุดนี้นะคะ ไพ่ชุดที่3นี้ ถ้าคุณเลือกไพ่ชุดนี้ตั้งจิตนิ่งๆ แล้วมาฟังคำตอบกันค่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์บันเจิดมาก ถ้าคุณเลือกไพ่ชุดนี้ ไพ่บอกว่าแบบนี้ หลังจากการเสียใจ หลังจากการเลิกร้างกับใครสักคนหนึ่ง หรือการจบสิ้นความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม มันจะผุดเรื่องดีๆ มันจะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่ดีๆกว่าเดิมเนี่ยนะคะ ที่มันรุ่งโรจน์โชติช่วงสว่างไสวเนี่ยเกิดขึ้น แต่แปลว่าจะต้องจบสิ้นความสัมพันธ์เก่าไปก่อน แล้วมันถึงจะเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีๆนะคะ แล้วมันเป็นการพัฒนา ถ้าคุณเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นมีแฟนมันจะมีการพัฒนาให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วมีการอาจจะเช่นชวนกันไปอยู่บ้านเดียวกันนะคะหรือใดๆก็ตามที่มันเป็นการพัฒนาที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะทีนี้เนี่ยไพ่ชุดนี้ลิงก์กับหินที่ชื่อว่าโรโดไนท์ซึ่งเป็นหินที่บำบัดบาดแผลทางอารมณ์นะคะดังนั้นต้องบอกว่า ในใจของคุณต้องขจัดไอ้ความคิดด้านลบที่มันเป็นบาดแผลทางอารมณ์ที่มันเคยเสียอกเสียใจเนี่ยไปให้หมดสิ้นซะก่อนนะคะต้องจบสิ้นความสัมพันธ์เดิมๆซะก่อนแล้วจะมีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีๆเกิดขึ้นในเร็ววันค่ะ ถ้าใครเคยอกหักรักเป็นพิษมาก่อนอาจารย์ก็แนะนำให้สวมใส่หินโรโดไนท์นะคะมันจะขจัดความรู้สึกย่ำแย่ในใจออกไปได้แล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างดีที่สุดค่ะเอาละค่ะ สำหรับไพ่กองสุดท้ายนี้นะคะถ้าใครเลือกไพ่ชุดนี้ตั้งจิตดีๆแล้วมาฟังคำตอบกันค่ะ นี่คือดวงชะตาของคุณ คำตอบของคุณแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณจะมีความวุ่นวายจะมีความไม่มั่นคงไม่มั่นใจแล้วมีความอึดอัดสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วเนี่ยค่ะมันเหมือนเดิมมันไม่มีอะไรดีขึ้นถ้ามันมีปัญหาอยู่ปัญหามันก็จะสร้างความอึดอัดขัดใจ ให้กับคุณแต่มันขยับไปไหนไม่ได้มันไม่สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีได้แต่มันก็ไม่เลวลงนะมันไม่ได้ร้ายไปมากกว่านี้แต่ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนว่าจะเอายังไงกันแน่จะลึกซึ้งไปกว่าเดิมไหมจะไปต่อหรือพอแค่นี้ความสัมพันธ์มันก็ยังแทงกักอยู่อย่างนั้นละค่ะมันก็ยัง50-50 ไปไม่ถึงไหนแต่มันก็ดูเหมือนจะประคับประคองไปก่อนได้ยังไม่ต้องเลือกว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เอาเหมือนเดิมไปก่อนสักระยะหนึ่งจะดีกว่านะคะรอว่าเมื่อไหร่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนเท่านั้นเองนะคะส่วนคนที่คบหาดูใจกันมานานแล้วมันยังไปไม่ถึงไหนสักทีเกือบแล้วค่ะได้9แล้วเกือบเต็ม10เกือบเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวคลิกกันลงล็อกแล้วนะคะทีนี้เนี่ยไพ่ชุดนี้ก็ลิงก์กับหินที่ชื่อว่า Green Moonstone หินแนะนำให้คุณพัฒนาเสน่ห์ของตัวเองปรับปรุงเปลี่ยนแปลง รูปร่างหน้าตาไปทำผมใหม่ไปดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะดูแลพัฒนาเสน่ห์ของตัวเองเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายใหม่ๆแล้วก็พูดจาดีๆมันจะเสริมบุคลิกเสริมเสน่ห์ของคุณจากภายในออกมาแล้วนั่นแหละจะมีแต่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นค่ะนี่คือ Pick a card นะคะแน่นอนว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญค่ะนะคะนี่คือดวงชะตาของคุณแล้วมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ